แปแปเนี่ยมันขนาดหกเมตร และโรงเรือนเนี้ยหกเมตรพอดี คือว่าผมแทบบ่ได้ผมบ่ได้ตัดเลยแป คือวางปุ๊บมันจะพอดีกัน และสวัสดีครับ การครับเกษตรหน้าบ้านครับสำหรับวันนี้เนาะหรือการเกษตรลูกทุ่งนะครับฟาร์มเห็ดลูกทุ่งมื้อนี้ครับเฮามาเฮ็ดตัวระแนงวางสั่นวางเห็ดครับเป็นแบบอลูมิเนียมเนาะเพราะว่าช่วงเนี้ยด้วยจากโรงเห็ดเป็นเป็นแบบนี้เนาะอ่าผมใส่เป็นเหล็กโรงเหล็กทั้งหมดนะครับอ่าโรงนี่เฮ็ดตอนที่เหล็กมันยังบ่ได้ขึ้นราคาแพง นะครับบ่ทันได้ขึ้นราคาแพงปานใดก็ยังพอซื้อได้อยู่แต่ช่วงนี้ก็โอ้หนักอยู่ครับสำหรับคนที่จะเฮ็ดโรงเห็ดแบบเหล็กก็ถ้าคิดว่าจะทำแบบถาวรจริงๆนะครับถ้าจะเฮ็ดแบบถาวรอีหลีเนี่ยมันก็ดีครับเพราะว่าลดเรื่องการซ่อมบำรุงไปได้มากครับก็เบ็ดเสร็จลงนี่ก็ตกอยู่ประมาณหมื่นหมื่นต้นๆนะครับตอนนั้นนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็โอ้จับยากอยู่ครับเพราะว่าเหล็กซุมื้อนี้แพงแพงแฮงนะครับปัดทีนี้ก็เริ่มเฮ็ดอ่าหลังคาเป็นหลังคาหลังคาเหล็กนะครับเป็นหลังคาเหล็กก็ใส่บ่กี่แผ่นครับใส่หลังคาเหล็กก็ตอนนั้นซื้อประมาณเบ็ดเสร็จก็สามสามสี่พันนะฮะสามสี่พันแต่ว่าคุ้มง่ายเนาะทีนี้อ่าสั่นวางสั่นนู่นสั่นนู่นนะครับอ่าตรงขามตอนอ่าผมใส่เป็นเหล็กเหล็กเส้นบางอ่าเพื่ออ่าถือว่าโรงเรือนเนี่ยเป็นโรงเรือนเมืองทดสอบนะครับว่าเราใส่วิธีใดแบบใดเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ดีที่สุดนะครับอ่าตรงโน้นนะครับตรงฝั่งโน้นอ่าผมใส่เป็นเหล็กเหล็กนิ้วคูณสองนิ้วนะครับสองเซนแล้วก็เป็นไอ้แปรเหล็กแปรแบบนี้นะฮะตรงกลางแล้วก็วางตะข่ายแล้วก็เสริมตอนแรกดูเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าพอเฮ็ดออกมาแล้วพอวางก้อนเข้าไปแล้วครับตะข่ายมันด้วยความที่มันไม่แข็งเนาะมันเป็นตะข่ายพลาสติกอ่าเราอยากประหยัดว่าถ้าเฮ็ดแบบเนี้ยถ้าเฮ็ดได้นี่โอ้ประหยัดหลายใช้ทุนบ่บ่หลายแต่พอใส่ไปแล้วครับเนื่องจากข้างหลังมันบ่มีตัวเสริมบ่มีเหล็กกั้นบ่มีเหล็กเสริมเลยเกิดว่า มันย้วย อ่าด้วยฝาพลาสติกโดน โดนของหนักๆเข้าไปมันก็จะหลุดร่อนนะฮะ แต่เป็นการซ่อมตัวบัดทีนี้ ซ่อมโดยการที่เขาไปเอาพวก เนี่ยฮะเป็นแบบเนี้ยสแตนเลสตัวเนี้ยอันเนี้ยเหล็กแปรแปรตัวนี้เนาะ อ่า ตัวเล็กตัวเนี้ย ไปเสริมเห็นไหมครับถ้าสังเกตดีจะเห็นเลย <coughs> เดี๋ยวจะพาไปดู นะครับ เสริมแบบมุนแห้ง มุนคักมุนแบบบ่งามเลยอ่ะ แต่ แต่เขาก็ฮู้ว่า ถ้าเฮ็ดแบบนี้แล้วมันมันบ่โอเคเขาก็สิบ่เฮ็ดเนาะ อ่ามันจะเป็นแบบเนี้ยฮะเห็นบ่ อืมเดี๋ยว นะฮะเห็นบ่ครับ เนาะเขาเสริมเยอะแห้งหลายคัก หลายคักข้างหลังสิเป็นนี่ นะ อ่า แต่เป็นประมาณนี้ เฮ็ดก็สิได้ประมาณนี้เนาะ <coughs> อันนี้เป็นโรงบ่มนะครับเป็นโรงบ่ม อ่าบ่แม่นโรงเปิด พอจะถามว่าเปิดได้บ่เปิดได้ครับแต่ว่า อันนี้เขาเฮ็ดเป็นโรงบ่มก่อน โรงบ่มเพราะว่าเห็ดเฮาส่วนใหญ่เนี่ยคือแบบ พอเต็มปุ๊บก็ ไปหมดเลย ก็เลยบ่ทันได้เปิดจักเที่ยแต่ว่าช่วงแรกๆช่วงแรกเนี่ยเปิดอยู่เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่เฮาไปส่งเสร็จแล้วเนี่ย มันมีก้อนที่ไม่สวยก้อนแบบ เชื้อเดินบ่ทันเต็มเชื้อ อันก้อนแตกจังซี้นะเฮาเปิดเองนะครับเดี๋ยวสิเอาคลิป หลังๆให้เบิ่งเนาะว่าเฮาเปิดเป็นจั่งใด ซึ่งเฮาก็บ่บ่ได้อิหยังหลายแต่ว่าดอกก็ยังออกสวยคือเก่าเนาะ อาจจะมีปนกันบ้างฟ้านางลมอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เลย ซึ่งพอทำเป็นโรงเปิดผมผมบ่ได้เฮ็ดเป็นโรงเปิดแบบ แบบทึบ ก่อนเชื่อมมันก็เลยบ่ได้แบบว่า ขาวขาวแห้ง นะฮะ ถามว่าแบบไหนดีผมว่าการจะบ่มก้อนเนี่ย นี่อากาศถ่ายเทนะครับ อ่าเนี่ยฮะก้อนก้อนที่เราบ่มก็จะเป็นประมาณนี้ เชื้อก็ยังโอเคนะครับเชื้อยังเดินสวยอันนี้ก้อน ก้อนนี้จะครบเดือนแล้วครับเป็นนางลมเทา นะ แล้วทีนี้ พอมาเห็น ตรงนี้แล้วผมว่าโอ โอเคมันเสีย มันสุดท้ายแล้วถูกก็จริงแต่ว่าต้องมาซ่อมแซมจุกจิกครับผมก็เลยต้องมาเฮ็ดแบบนึงอีกแบบใหม่ทีนี้กลายเป็นเหล็กตัวนี้ฮะ ตัวนี้ นะครับตัวนี้คือนิ้วคูณนิ้ว นิ้วคูณนิ้วนะครับซื้อสามเส้นคือหนึ่ง บน กลางและล่าง แล้วก็ วางด้วยตัวนี้ อ่า อันนี้ก็ซีไลน์นะครับซีไลน์ แบบบางสุด เอามาตัดนะครับ ตัดเสร็จแล้วเนี่ย อ้าว เฮาโอเคนะ เออ แต่เพิ่มเงินตอนนั้นต้องย้ำนะครับว่า อันเนี้ยเหล็กเริ่มมีราคาแล้วตอนนั้นนะ ตอนเมื่อ เมื่อต้น เมื่อกลางปีที่แล้ว เหล็กเริ่ม เริ่มมีราคาแล้ว อ่ะ ก็เลยมีทุนเอาซื้อซ้ำนี่ลองมึงหามันได้ หามันงาม ที่แน่ๆล่ะ พอเฮ็ดเสร็จปุ๊บ ความสวยงามมาครับ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งภาพเก่าๆที่เราเฮ็ดใหม่ๆเนาะ มาครับ สวยครับ สวยเลย แต่พอใส่ก้อนเข้าไปปุ๊บ เอ็น เนื่องจากว่าเรามีคานรับแค่สามตัว คือ หลัง กลาง และหน้า <coughs> เห็นปะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาบ่ได้เฮ็ด เขาบ่ได้เฮ็ดไอ้คานตรงกลางเลย มันงอ มันงอ แต่ถ้าเป็นสี่เส้น อ่ะ โอเค ผมว่าน่าจะได้ ทีนี้ต้นทุนก็เลย แต่ก็ยังถือว่า ถือว่าต้นทุนเนี่ย ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ และสุดท้ายครับ มาลงเอยที่ตัวนี้ สำคัญเลยตัวนี้ ตัวนี้คืออะไร ผมใส่เป็นแปครับ แปหลังคา ลำ เอ้ย หลังคาเนี่ย หลังคาเหล็กเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย เห็นไหม ตัวเนี้ย สี่เส้น เห็นไหมครับ ทน ผมพิงมึงแล้ว อันนี้คือใช้คานเท่าเดิมนะครับ หน้ากลางหลังเหมือนเดิม แต่การกระจายน้ำหนัก การกระจายน้ำหนักเนี่ย การกระจายน้ำหนักเนี่ย มันมีมากกว่า รองรับก้อนได้ดีกว่า เบสเสร็จแล้วผมใส่เงินไปแค่พันกว่าบาท <coughs> พันกว่าบาท ของเหลือนะครับ คือผมใส่แปรเนี่ย แปร แปรเนี่ย มันขนาดหกเมตร และโรงเรือนเนี้ยหกเมตรพอดี คือว่าผมแทบบ่ได้ ผมบ่ได้ตัดเลย แปร คือวางปุ๊บ มันจะพอดีกัน และข้างล่างครับ อ่ะ พื้นนะครับ พื้น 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 อืม พื้นนะครับ พื้นตัวนี้ ตัวนี้ เนาะ ผมข้างล่างผมใช้เป็นอิฐ อืม เห็นไหมครับ ใส่เป็นอิฐเลย ใส่เป็นอิฐเลย ใช้เป็นอิฐ และดูนี่ครับ วางให้ ให้มันกระจายน้ำหนักให้มากที่สุดครับ เพราะว่าด้วยความเข้าใจของเราคือตัวเนี้ย มันไม่ได้ทนที่จะมารับน้ำหนักคนได้ หรือน้ำหนักก้อนได้เยอะๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือฐานของเขาต้องถี่นะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้ได้เลยครับ อืมเห็นปะ วางได้สบาย ย่างไปเลยครับ ถ้าคนย่างได้ การกระจายน้ำหนักของเขา โอเค ใช้เงินพันกว่าบาทครับ แต่ แปร แปรเราเหลือ อย่างเยอะ คือเราสามารถที่จะมาตัดตัวนี้ ผมตัวนี้ผมตัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะครับ อืม ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน สวยฮะ สวยเลย นะครับ และมันจะมีเศษ อ่า แปรตัวเนี้ย จะความสูงอยู่ที่ ร้อย เอ้ย ความสูงอยู่ที่สี่เมตรก็คือสี่ร้อยเซน เพราะฉะนั้นเราตัดร้อย เราตัดร้อยห้าสิบ มันจะเป็นสามเมตร สองเส้นจะเป็นสามเมตรใช่ไหม มันจะได้ แล้วมันจะมีเศษ เศษเราอย่าทิ้งครับ ใส่ได้ครับ นี่ไงฮะ เรามาหนีบแล้วสานใส่กันครับ ตัวนี้ เห็นไหมฮะ แข็งนะครับ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ พับใส่กัน เห็นไหม ตัวนี้เห็นไหมครับ อ่า พับหัวนิดหน่อยนะครับ พันกว่าบาท ถ้าเราวางแผนตัวนี้ดีๆนะฮะ ลง ลงเนี่ย <coughs> ไม่ ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตัวนี้ ทั้งโรงเรือนเนี่ย ถ้าเกิดเราเฮ็ดตัวเนี่ย เราสิใส่ประมาณ ถ้าสี่ฝั่งเลย ใส่อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ ในงบ งบของการทำเหล็กแบบถาวรแข็งแรงนะครับ อ่า ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือตอนที่เรารื้อ เห็นป่ะครับ ตอนที่เรารื้อ เราเออ โรงเรือนนี้เราอาจจะ บ่อยากให้เป็นโรงเรือนเห็ดแล้ว อยากจะทำเป็นโรงเรือนไอ้คอกไก่ เราก็สามารถขันน็อตตัวนี้ครับ สกรูนะฮะ สกรู หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ แปด สิบสอง ตัว ยกทั้งแผงครับ ยกทั้งแผงเลย มันจะมาเป็นชุดเป็นตับ ไปทำเป็นไอ้กำแพงได้ หรือเป็นหัวได้นะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากเอามาแชร์นะครับ สำหรับคนท่านใดที่ไม่ อ่า ฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ เพราะว่าเว้าเป็นคนเว้า เว้าอีสานเนาะ แล้วก็พูดไทยอาจจะตกมันจะดูไม่คล่องก็เลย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 ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ อธิบายให้ฟังนะครับ นะครับ ถ้าท่านใดที่คิดจะทำหรือเรามีอุปกรณ์อย่างเงี้ย เราสามารถทำได้ไหม ผมว่าการทำเห็ดเนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกครับ อยู่ที่ว่าเราทำหรือยังนะครับ สำหรับวันนี้ครับเอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ การทำโรงเรือนเห็ด แบบเหล็กนะฮะ ลดต้นทุน ผมว่าทำเนี้ย ค่อนข้างที่จะ แข็งแรง และก็ประหยัดครับ สำหรับวันนี้ครับ ถ้าชอบ กดติดตามกด Subscribe นะหรือใน YouTube ครับ การเกษตรหน้าบ้านนะครับ สามารถกดติดตามได้ตามคลิปต่อๆไป ผมจะ มีการทำเกษตรหลายๆอย่างครับ ไม่เฉพาะเห็ดนะฮะ หลายๆอย่างพาไปชมสวนหลายๆสวนที่เฮาเป็นหมู่เป็นเซียวเป็นหมู่เป็นพวกนะครับ กันให้เมืองหลายๆทางถ้า ถ้ามักทางด้านเกษตรนะครับ หรือมักแนวอยากแนวกินก็สามารถกดติดตามได้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ว้าว